องค์การอนามัยโลกระบุว่า 4% ของประชากรทั่วโลก หรือประมาณ 350 ล้านคน ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ในขณะที่ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตก็พบว่า คนไทยมากกว่า 3 ล้านคนเป็นโรคนี้ และ 90% ยังไม่รู้ว่าตัวเองป่วย AbdulThaiTube จึงรวบรวมผลการศึกษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า กับ 11 งานวิจัยน่ารู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เพื่อให้เพื่อนๆ ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของโรคสำรวจตัวเองและคนรอบๆตัว และช่วยกันดูแลไม่ให้โรคนี้สร้างความสูญเสียกับเรากันครับ 1. ผู้หญิงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าผู้ชาย เพราะผู้หญิงเป็นเพศที่มีความผันผวนของระดับฮอร์โมนมากกว่าเพศชาย ผู้หญิงเป็นเพศที่มีประจำเดือน มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด และต้องเผชิญกับวัยหมดประจำเดือนตลอดจนมียีนที่มีความโน้มเอียงที่จะพัฒนาไปสู่โรคซึมเศร้ามากกว่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าที่เป็นเพศหญิงมีมากกว่าเพศชายประมาณ 2 เท่าตัว 2. ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าฝันมากกว่าคนปกติ จากการสังเกตการเคลื่อนไหวของลูกตาผู้ป่วยขณะนอนหลับ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการนอนพบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักได้รับความกดดันจากความเครียด ทำให้นอนหลับไม่สนิท หลับได้ไม่ลึก ฝันมากกว่าคนปกติ 3-4 เท่า และส่วนใหญ่เป็นฝันร้ายที่ทำให้หลับๆตื่นๆ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว 3. ศิลปินมักเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าอาชีพอื่น ไม่ว่าจะเป็นจิตรกร นักดนตรี และนักเขียนคนดังที่ยิ่งใหญ่ในอดีต หลายต่อหลายคนมักมีอาการของโรคซึมเศร้า หรือไม่ก็มีความพยายามฆ่าตัวตาย เช่น แวนก๊อก เบโธเฟน และเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ศิลปินมักเป็นผู้ที่มีอารมณ์อ่อนไหว และต้องใช้ความคิดอย่างมากในการสร้างสรรค์ผลงาน ทำให้มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาโรคซึมเศร้าได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากผลงานที่สื่อสารผ่านภาพเขียนที่สะท้อนความรู้สึกกดดัน เพลงที่เศร้าและซับซ้อน หรือหนังสือที่บรรยายความรู้สึกที่สับสนได้อย่างลึกซึ้ง 4. แม่ที่ให้นมลูกช่วยลดความเสี่ยงโรคซึมเศร้า ราว 10% ของแม่ที่เพิ่งคลอดลูกมักมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วย เพราะคุณแม่ต้องเจ็บตัว นอนน้อย มีความวิตกกังวลสูง และมีความแปรปรวนของระดับฮอร์โมน มีคำแนะนำทางการแพทย์ให้คุณแม่ให้นมลูกด้วยการดูดนมจากเต้า จะช่วยลดความวิตกกังวล บรรเทาภาวะซึมเศร้าลงได้ และยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเช่นกัน ในทางกลับกัน แม่ที่ไม่สามารถให้นมลูกได้ ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตามมาด้วยเช่นกัน 5. ผู้หญิงที่ถูกแมวกัดเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้า จากการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 1 ล้านคนมานานกว่า 10 ปี คณะแพทย์พบความเชื่อมโยงที่น่าประหลาดใจว่ามากกว่า 40% ของผู้ที่มารักษาบาดแผลจากการถูกแมวกัด จะต้องเข้ารับการรักษาโรคซึมเศร้า และมากกว่า 80% ของคนไข้กลุ่มนี้เป็นผู้หญิง ผู้วิจัยตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าชื่นชอบ และอาการของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอาจไปกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างของแมว ขณะเดียวกันการศึกษากับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่น อย่างหมา หมู หรือม้า ไม่พบความสัมพันธ์กับเจ้าของที่เป็นโรคซึมเศร้า อาจเป็นเพราะสัตว์ในกลุ่มหลังนี้มีการตอบสนองต่อพฤติกรรมและท่าทางของเจ้าของที่ร่าเริงมากกว่า 6. ศาสนาช่วยต้านโรคซึมเศร้า พฤติกรรมทางศาสนาและจิตวิญญาณที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เช่นการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือเข้าร่วมกิจกรรมในศาสนสถานต่างๆ ล้วนมีส่วนช่วยต้านโรคซึมเศร้า โดยแพทย์จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียของสหรัฐ ได้ศึกษาการทำ MRI เอ็กซเรย์สมองพบว่าคนกลุ่มที่ใกล้ชิดศาสนามีเยื่อหุ้มสมองที่มีความหนากว่ามาตรฐานทั่วไป และไม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งต่างจากผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ไม่ได้ทำกิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือจิตวิญญาณ เยื่อหุ้มสมองจะมีความบางกว่า 7. นักแสดงตลกซึมเศร้ามากกว่าคนปกติ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของอังกฤษได้สอบถามนักแสดงตลกกว่า 500 คน พบว่านักแสดงตลกนั้นอาจมี2บุคลิกในตัวเอง คือชอบเก็บตัวและรู้สึกซึมเศร้า แต่เวลาแสดงต่อหน้าคนส่วนใหญ่ พวกเขาจะมีบุคลิกที่ดูเปิดเผยและร่าเริงกว่าปกติ ซึ่งนี่อาจเป็นความพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง อย่างไรก็ตามผู้ทำวิจัยบอกว่านี่ไม่ได้หมายความว่านักแสดงตลกทุกคนจะต้องมีลักษณะแบบนี้ แต่เป็นเพียงผลการศึกษาที่มีแนวโน้มเป็นไปได้เท่านั้น 8. ท่องโลกอินเทอร์เน็ตมากเกินไปเสี่ยงซึมเศร้า นักวิจัยพบว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างระยะเวลาที่ใช้ในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียมากเกินไป จะทำให้ผู้คนมีความเครียด ซึมเศร้า มีปัญหาด้านการนอนมากขึ้น การใช้เวลากับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเล่นเกม หรือพูดคุย ทำให้รู้สึกกดดัน ขาดการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สนใจแต่ความต้องการของตัวเอง เลือกรับแต่สิ่งที่จิตใจต้องการอย่างไม่รู้จบ แถมยังมีปัญหาสุขภาพด้านสรีระ ปวดคอ ปวดหลัง ปวดไหล่ มีอาการออฟฟิศซินโดรมตามมาอีกด้วย 9. ออกกำลังกายช่วยรักษาโรคซึมเศร้า การออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยบรรเทาอาการให้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และยังช่วยป้องกันจากการป่วยเป็นโรคนี้ได้อีกด้วย โดยมีการศึกษาในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 26 ปีขึ้นไป พบว่าการออกกำลังกายแบบไม่หนัก อย่างการเดินหรือทำสวนวันละ 20-30 นาทีอย่างสม่ำเสมอ ก็จะส่งผลดีกับร่างกายได้ในระยะยาว 10. แค่รู้สึกขอบคุณก็ช่วยรักษาโรคซึมเศร้าได้ ความรู้สึกง่ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน อย่างการซาบซึ้งใจ การกตัญญูรู้คุณ เวลาใครทำอะไรให้เราแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้สมองหลั่งสารสื่อประสาทที่สำคัญกับการรักษาสมดุลของโรคนี้ คือซีโรโทนิน และโดพามีน ดังนั้นจึงควรฝึกรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวให้เป็นนิสัย ก็จะส่งผลดีกับร่างกาย และทำให้ผู้ที่มาปฏิสัมพันธ์กับเรารู้สึกดีตามไปด้วย นั่นย่อมทำให้เกิดการให้และการรับต่อเนื่องกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด 11. วิดีโอเกมช่วยรักษาโรคซึมเศร้าได้ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นวัยรุ่นและชอบเล่นเกม การใช้วิดีโอเกมอาจเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยรักษาโรคซึมเศร้าได้ แต่ไม่ใช่ว่าเล่นเกมอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นเกมที่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ มีการออกแบบมาสำหรับผู้ป่วยโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีความท้าทายในการเล่นต่างไปจากเกมทั่วไป ช่วยฝึกเรื่องการตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การจัดการเรื่องอารมณ์ เรียนรู้เทคนิคการเข้าใจพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ช่วยลดอาการตึงเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่คิดอะไรในแง่ลบ โดยปัจจุบันเริ่มมีการพัฒนาวิดีโอเกมในลักษณะนี้ออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ โรคซึมเศร้าเป็นความผิดปกติทางสมองที่ส่งผลรบกวนต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน มีด้วยกันหลากหลายประเภท ผู้ป่วยแต่ละคนก็มีอาการแตกต่างกันออกไป ไม่สามารถแก้ไขให้หายได้ด้วยตัวเอง หากสงสัยว่าตัวเองหรือคนใกล้ตัวเป็นโรคซึมเศร้า ก็อย่านิ่งนอนใจ ควรไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ